ช่อนครับ อุ้ย ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว โดนวะ โอ้ โดนแล้วครับ โดนแล้ว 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 ดึงสายไปแล้ว ยาว น่าจะบ่ถึงโลครับ 6-7 ขีด 7 ขีด 7 ขีดได้ครับ แต้มแรกครับ หมานอยู่ครับ เช้าๆ ครับ พ้อกันเช่นเคยกับช่องไทบ้านกล้วย channel ครับ มื้อนี้ก็มายิงปลาแล้วครับ ครับ ทีมงานเพิ่น โรงงานใกล้ๆ กันนั่นแหละครับ มาสามสี่คน
ไปเลย ก็ได้อยู่นั่น
เข้ามาเด้
เอามีดถางเขา บ่ต้องเหยียบไปเลย
โอ้ย คนแบบคนใหญ่กระดอเนาะ หักลงหันสะดอกต้นน่ะ
มันลงน้ำมีดังตามเลย เหมาะเลยต้นนี้
หนังสติ๊กเนี่ย โอ้ เอาหน้าไม้ติ ยิงกันนะ เอาหน้าไม้ให้ละอย่างแน่นอน หรือว่าหนังสติ๊ก โอ้ หน้าไม้สองอันเลยเฮ้ยเนาะ น้ำแห้งครับผม นี่ละที่เข้าไม้ป่าไผ่แล้วครับ ลองเบิ่งครับ แต่เช้าครับ ทีมงานก็อยู่ฝั่งนะปูครับ เข้าไปนี่แหละครับผม ป่าไผ่ไม้เก่านี่ละ ช่อนครับ อุ้ย ออกไปแล้ว ออกไปแล้ว โดนวะ โอ้ โดนแล้วครับ โดนแล้ว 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 ดึงสายไปแล้ว ดึงไปไหนแล้ว ดึงไปไหนแล้ว นู่นฮะ โดนไปแล้ว ก็ลอยออกพอดีครับผม ปลาช่อน เพิ่นจะลอยออกพอดีครับ ยิงลัดเพิ่นเมื่อกี้นี้ เดี๋ยวนะครับเด้อ เอายากอยู่ ใช้บ่ใหญ่แล้วครับ พอดีงามครับ โอ้ ลูกดอกก็ไปไกลแท้ เฉลิดไปไกลแท้ โอ้ย ติดอยู่ครับ ติดอยู่ครับ โอ้ กิน มาแล้วครับ โอ้ เกือบโลอยู่ครับตัวนี้ บ่ถึงโลดอก ครับ ปลา สวยงามครับ ไม้กอไผ่คือเก่า ยาว น่าจะบ่ถึงโลครับ 6-7 ขีด 7 ขีด 7 ขีดได้ครับ แต้มแรกครับ หมานอยู่ครับ เช้าๆ ครับ ครับผม หลังจากได้ปลาช่อนแต่เช้าพู้นละครับ นี่ก็ชั่วโมงกว่าแล้วครับ ปลายังบ่เข้าอยู่ครับ ผมจะขยับดูหมายไปเรื่อยๆ ครับ เดินเลาะยิงเลาะฝั่งไปเรื่อยๆ ครับผม เดินไปดูทีมงานทำครับ ทีมงานได้จักโตละ จะเดินไปดูก่อน พักยกก่อนครับ พักยกกินกาแฟก่อน
โอ้ สวัสดีครับ
มานั่งเลยครับ <laughs> หุ่นพรานต้อมก็ดี นั่งกดโปดอยู่พุ่น เป็นไดฮะ เข้าอยู่บ่ แม่นตัวนี้อยู่บ่นี่ นี่แหละ
โอ้ย ยังว่ามันเป็นตัวเดียวกันเลย เอาเนี่ย
นู่นน่ะ โอ้ พรานอ้วนพุ่นน่ะ เพิ่นจัดอันปลาตะเพียนใส่งามเลยบาดนี้ เอา มัน นี่ ไว้นี่ละ มันมีถุงใส่เนาะ อ้วน
โอ้ นี่ นี่
โอ้ หมานอยู่แต่เช้า มายังบ่ถึงชั่วโมงแล้วเนาะ
เออ โอ้ ปลามันหลายไหม
ว่าหันดินต่ำๆ อยู่
ปลาค่อ
งั้น
ต้มย้ายไปเลยละซะ ยิงบ่ถึงมันเนาะ โอ้ น้ำใสคักขนาด
ขึ้นดี
เริ่มพูน พรานอ้วน พรานหวาน ปลาค่อใหญ่ติ โอ้ โซอีกตัวหั่น อ้วน พู้นน่ะ โอ้ โลอัพบ่ฮะ คือสอง มาเบิ่งใกล้ๆ ตัว มาเบิ่งใกล้ๆ ตัว มา มา มุดน้ำมาพร้อม มุดน้ำมาพร้อม <laughs> โอ้ เพิ่นหมานขนาดนี้มื้อนี้ ปลาหลายอยู่ครับ ฝั่งทางนั้น หั่น
งั้นคนบ่ไปกวน มันขึ้นอยู่จ้ะ บ่ มัน ฮะ เออ มันขึ้นแป๊บ มันก็ลงแป๊บแหม ตัวหนึ่งอยู่นี่กับตัวหนึ่งอยู่ฝั่งพุ่น
บักนี้เลย มันอยู่กดอะนะ
โอ้กินอีหยังปลาทองไข่ยังบ้อง
เอา
ปลาทองเลย
นี่
โอ้ปลาทองตีนะ
โอ้แม่ปลาลูกเลยปลาทอง
ว้ายใหญ่คักแท้น่ะโลกว่าอยู่แล้ว ฮอดบ่โล2โล3
โอ้ย
เอาขึ้นมาเอาขึ้นมา โอ้หมานแท้ พานอ้วนมื้อนี้ ดังโม่เลยเนาะ อย่านอนพี่เด้อมื้อนี้ได้ปลาใหญ่นอนพี่เด้อมื้อนี้เด้อบ่ต้องเมื่อเด้อ
นอนเท่แล้ว
นั่นน่ะ
2 บาทถึงตัวเดียวไหม้
โอ เอาหันข้างขาวๆมาดุฮะ โอ้มันไข่ตัวนี้
ปลาไข่ตัวนี้
โอ้ยโลอัพอยู่แล้วก็ไข่
โอ้ หลายแต่มันออกมาเลยโอ้หลายแห้งอยู่นะ
บ่ บ่
ค่อยขึ้นต้นนะ โอ้ขึ้นอยู่กลางไหม
เฮาบ่อยากข้ามไปเฮาสิหนหวยว่ะ
ขึ้นอยู่กลางไหม
มัน บ่มันบ่มีบ่อนซุ้มมันมีอุ้มเดียวอยู่ฮะ
แม่ไม่ โตไงเนาะ
บ่ ไปยึดเพิ่นสิเอาปลามาคั่วเฮ็ดแนวกินเที่ยงแล้วครับ โอ้ ช้อนสองติ เอ้ย เฮ็ดจังได๋กิน
หลาม
สิลามใส่บังไม้ไผ่ติ
ใบไผ่
โอ้
ตัวน้อยเนี่ย
ตัวน้อยตินี่ บ่ถึงโลดอกตัวนี้ ตะเพียนก็โลอยู่ตะเพียนนี่
เหยียบไป
เปิดตำหัว
เอาเข้าซ้อม เข้ามาตีดหุ่น
โอ้ยก่อน เอาเหี่ยว
มันหยังปลาร้าบองบ่
จังแล้วบองหูแล้ว
ปลาร้าบอง
เฮ็ดบอง
เจ้าเห็ดไข่ติตะเย็ด มีเจ้าเห็ดไข่ครับไต้หวันเจ้าเห็ดไข่ไต้หวัน
เอา
เอา
เชื่อที่อยู่หัน
เอา
มาวะ
ให้ไปต้องกินแล้ว
โอ้
ตายคนนั้นไหมล่ะ
หาปลาได้ตำบักหุ่ง
เฮ้ยนั่งพี่
กินมันห้อง โอ้หอมเลยวะ มันสุกเลย สุกแล้ว
เอากินไหม
เอา
เอาพอแล้วพอแล้ว
ต้ม
ครับครับเรื่อง เกี่ยวเรื่องสอนเนี่ย ลูกเคยไหมไม่นานหรอก
เพิ่นจะกินเจียวเห็ดน้ำติ ฟาดเจียวเห็ดไข่ซะก่อนดอกอันนี้ ไม่ได้กินถึงละ
มันหาอยากหากิน โอ้ยอร่อยมากหอมหินไหม
ผมพักอีกตู้
ตัวเล่า
ครับ บักหลามน้องสุดยอดเนาะ
ส้มตำครับ
เออ นี่คือสุดยอด
ตำมะฮุ่งเพิ่ม
ตำปลาไป
ตำปลาใช่
ปลาแข็งไปย่างดีปลา
เขาปลาก็เสียบเนาะ
นี่นอนครับ
กินแล้วนะนอนจังอ้วน เจ้ายังจ่อยอยู่ ปลามาตะบ้านเฮาบ่นี่
นั่น
บังไอ้ไผ่เหลืองไม่ห้อยเหลือง
ก็เรื่อง
มีเขากินหรือเปล่า
จำนวน โอ้ของเขาดี
ลมมันยังย่ำ
ดาวตก
ฝนตกว่ะ
ชอบครับ
คอครับ
ใส่มันได้เว้ยเอาเลย กับหัวมัน มันเขาบังบ่รู้แม่งบังน้อยพุ่น เอาบัง
โอ้เจียวเห็ดไข่
เบรกก่อนนะน้องเรา
เจียวเห็ดไข่ครับผม
โอ้
ไอ้อ้วน
นั่นคุณอ่ะ
จะยิงเขาไอ้เรา
คำยังไงเนี่ยตัววัน
เออเอานี่ล่ะเออตำปลาได้เนี่ยเออบ่ต้องใส่โคกเด้นี่พ่อ
คำยังไงเออเอา
เอา
โอ้ครับปานยังมันแซ่บบ่
พักเข้าไปพัก
จะเอียดเลย
พักข้าวเข้าไปพักเลย
ใส่หัวบักพริกหน่อย คักคักบักเกษตรครับของปลา
มักพริกกระรอดแล้วล่ะไปเก็บ
เออ
นี่เล่มเอา
รักเอาเหรอ
งวดสุดท้ายแล้วล่ะเบิ่งแล้ว
ไม่ร้อนแล้ว ไม่ใช่ไหวแล้วนะ
ว่า เพชรจะได้หั่นสิว่าแล้วเฮงเพชรครับ
มันขิง
เรียกกระซ่องแล้วบานไล่เฮาเลยเด้อ
เดี๋ยวจัก
จริงๆนี่คือเพิ่งนี้
ข้ามพังมาโบตะวันบาทนี่แล้วเนาะรอบบ่ายเฮ้ยข้ามอยู่บ่
ข้าม
ปลาใหญ่อยู่เด้เนาะ
ปลาผสมนะ
เออ
ใส่ปลาหน่อยต้ม
ช่างมันมีมันลงอีกแล้ว
โอ้น้ำมันขึ้นมันหันมันบานมันขามเลยเนาะมึงหนีเนาะมันเลยติดจับติดจับเลย
เดี๋ยวน้ำยำนะ
ไปข้ามคลองกันเลยคลองนี่ไหมความมา บ่ฮู้ว่าจะมีทางมาบ่มีบ่ฮู้
เรียบร้อยแล้วครับบาทนี่โอ้ตำหุ่งจนเหลือ ตำหุ่งสองหน่วยนะครับนี่
เอาไปสิ
หุ่งเฮิมมัน
เอาให้จะโบกนี่ นอนเลยปีนะเอา
ขาดบึ้มครับ
มันดีการเลย
เอา
มืดฟ้ามืดฝนมาแล้วครับผม มืดตึบเลย ผมก็จะขอหยุดคลิปเพียงเท่านี้แหละครับผม ผมก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเด้อ ขอบคุณครับ ก็จะเก็บของครับจักหน่อย รอบบ่ายไปแล้วครับ ที่มาอีกครับ